ช่องริโชคนะครับพามาดู บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ก็ที่นี่อยู่ใน โรงพยาบาลนครพิงค์ สวยงามสง่ามากเลยครับผม ก็หมอชีวกโกมารภัจจ์นี่ก็เป็นครูไม่ใช่เป็นครูเป็นผู้รักษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สวยงามมากผมมาบริจาคเลือดนะครับ ครั้งที่94ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญแล้วก็จะเดินผ่านตรงนี้อยู่บ่อยๆนะ เป็นศาลา ทำดูน่าเลื่อมใสศรัทธามากเลยก็มีคนมาไหว้นะ นี่นะก็พระคาถา เขาก็จะมีให้สวดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวสวดไปพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกสิรสาอหังกรุณิโก สัพพะสัตตานังโอสถะ ทิพพมันตังปภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิ ปันติโท สุเมทโสอโรคาสุมนาโหมิ ก็ด้วยบุญที่ผม ช่องริโชคนายกิตหริทิตพระสุภัฒทำมาดีแล้วบริจาคเลือดมา94ครั้งขอให้ทุกท่าน ที่เจ็บป่วยอยู่ขอให้มารายหายสูญหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอบารมีหมอชีวกโกมารภัจจ์ด้วยนะครับผมให้คนป่วยคนไข้ ที่มาโรงพยาบาลหายเจ็บหายป่วยกันเร็วๆนะ ไม่ว่าจะเป็นใครคนไข้ที่โรงพยาบาลไหนจังหวัดไหน ในโลกในประเทศใดก็ตามนะครับแล้วก็ขอให้ อานิสงส์ที่ผมบริจาคเรื่องนี้จงถึงแต่ทุกท่านนะครับให้ได้บุญกันไปนะครับ ใครไม่เจ็บไม่ป่วยก็ขอให้แข็งแรงอย่าได้เจ็บได้ป่วยนะครับผม นี่นะก็จะมีไก่นะเต็มเลยเขามาเหมือน อาจน่าจะนำมาแก้บนนะแล้วด้านหลังก็ จะมีเหมือน เป็นเหมือนพ่อปู่ ฤาษี นะครับ คราวที่แล้วว่าจะถ่ายก็มีคนมาจะถ่ายวิดีโอนะ ก็มีคนมาไหว้บูชาอยู่เลยไม่สะดวกเพราะว่าองค์นี้ก็งามนะงาม ส่วนองค์ใหญ่นี่ก็สง่างามมากเลยนะครับ เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะ ส่วนด้านหลังก็เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม ช่องริโชคก็ พามาให้ดูประมาณนี้นะ ส่วนด้านล่างด้านหน้าก็จะมีไก่ตัวใหญ่นะครับผม ม้าลายก็มีนะครับ คิดว่าเป็นของที่มาแก้บนนะ